ม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ รอบนี้นะครับของฮีโร่ธาตุมืด โอ้โห เรียกว่าแจกเป็นตัวที่คาดกันไม่ถึงเลยนะ ผมเองก็ลืมทำคลิปคาดการณ์นะนะครับ ก็ไม่ต้องคาดแล้วแหละนะ ประกาศออกมาแล้วนะครับ เป็นเจ้าหญิงนะครับโดเกบี แล้วก็ซับซารีนะ เป็น สี่ ดาวนะครับ dungeon เนี่ยจะเข้ามาในวันศุกร์ที่ แปด นะครับ เวลา สิบเอ็ดโมง แล้วก็จนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบ นะครับ เวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้า เนาะ เหมือนเดิมนะครับ dungeon มีทั้งหมด สิบ ชั้นเนาะ ลงครบนะครับ จะได้ สองร้อยห้าสิบ เศษนะครับ summon ออกมาได้ ห้า ตัวละครนะ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าน้องเนี่ยเก่งไหมนะครับ น่ากินหรือน่าปั้นเนาะสำหรับใครที่อยากดูรีวิวนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะปั้นแล้วก็มารีวิวให้ดูนะ ตัวนี้ผมยังไม่มีนะครับเนาะ ก็จะเป็นดามีแล้วก็ซับซารีนะสำหรับธาตุมืดนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายสนับสนุนนะทุกคนนะ skill ที่หนึ่งนะครับ เป็นการโจมตีแล้วก็สร้างเกราะนะครับ เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดนะครับของตนนะ ก็เรียกว่าสร้าง เอช พี นะครับ ยิ่งนะฮะ เอช พี เยอะเนี่ยก็จะความหนาของเกราะเนี่ยก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ คิดจาก เอช พี ก็ยิ่งหนานะครับ แล้วก็เอ่อพวกที่มีสถานะนะครับเลือดน้อยอ่ะเรียกว่าเลือดน้อยแล้วกันเนาะเพราะว่าเลือดย่ำแย่สุดนะเป็นเวลาสอง turn นะครับก็คือสร้างให้ตัวที่เลือดน้อยนั่นเองนะแล้วก็จากนี้นะครับหากได้รับ turn เนาะขณะที่ติดเอฟเฟกต์อัมพาตไม่ว่าจะเป็นพวกแช่แข็ง stun นะครับเอ่อก็จะโจมตีนะศัตรูนะครับแล้วมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยที่จะดูดซับเกจสำหรับท่าหนึ่งเนาะอัพเต็มนะครับเอฟเฟกต์ลดพลังก็บวกเข้าไปอีกถึง สามสิบ นะครับทำให้กับท่าเนี้ยดูดซับเกจเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่จะมีโอกาสดูดแค่ สามสิบ นะครับ skill หนึ่งก็หวังผลอะไรมากไม่ได้นะ <laughs> นะครับอ่ะ skill สองเนาะท่าสองนะเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับนะอันนี้ตีทุกตัวแต่ละครั้งนะครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำเกราะแตกสอง turn เนาะอัพเต็มนะครับเอฟเฟกต์ลดพลังเนี่ยบวกเข้าไป สิบ เท่านั้นนะครับเท่ากับว่ามีโอกาสที่จะเพิ่มนะครับจาก ห้าสิบ เป็น หกสิบ แล้วก็ตีสองฮิตเนาะนะครับตัวเกราะแตกนะสมัยนี้นะครับมีค่อนข้างหลายตัวเนาะทำให้การใช้งาน skill สองผมว่ามันไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่นะครับอ่ะ skill ติดตัวนะครับ ultimate เนาะเป็น skill passive ติดตัวนะครับ skill ที่สามเนี่ยเมื่อเริ่มโจมตีใน turn ของตนนะจะเพิ่มเกจนะครับให้กับพรรคพวกที่ติดเอฟเฟกต์อัมพาตสามสิบ ก็เรียกว่าทำให้เพื่อนที่ติดเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์อัมพาตเนี่ยนะครับจะเข้า turn ไวขึ้นเนาะและตนเองนะครับจะได้รับภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์ลดเอ่อต่อเอฟเฟกต์ลดเกจนะครับเมื่อโจมตีติดอัมพาตโอ้โหเรียกว่าใช้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะ skill สองก็ยาก skill สามก็ยากนะครับ leader นะ leader ดูดีนะเพิ่ม เอช พี ให้กับ monster ในทีม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยส่วนตัวเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลการใช้งานว่าเขาใช้ที่ไหนกันเนาะนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นไหนๆครับนี่ arena อย่างเดียวเลยนะหรือนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือคนเปิดยังไม่ค่อยได้เออนะเขาก็เลยไม่ค่อยใช้กันนะครับเดี๋ยวเราต้องมาวิจัยนะว่ามันน่าเล่นขนาดไหนแต่โดย skill โดยรวมเท่าที่อ่านเล่นยากครับผมไปเล่นตัวอื่นง่ายกว่าเยอะอ่ะต่อมาธาตุแสงนะธาตุแสงเนี่ยใครที่มีก็อาจจะไปอัพ skill ธาตุแสงได้เนาะธาตุหนึ่งเหมือนกันนะครับเป็นการสร้างเกราะตาม เอช พี เนาะหนึ่งตัวนะแล้วก็ธาตุสองนะครับฟื้น เอช พี ของพวกทุกตัวนะทีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn นะครับแล้วก็มอบภูมิคุ้มกันให้หนึ่ง turn skill แน่ดีนะครับก็คือ buff ไม้กางเขนเนาะ นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสอง turn เนาะแล้วก็ skill ultimate นะเมื่อเริ่ม turn ของตนนะครับจะฟื้นฟู เอช พี ให้กับพรรคพวกทุกตัว สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วก็จะฟื้น เอช พี ให้กับพรรคพวกที่มีนะครับเอฟเฟกต์เสริมพลังก็คือ buff ฟ้าบนหัวอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่าเป็นสาย heal นะเออนะฮะนี่เป็น skill ติดตัวก็เท่ากับว่าตีหนึ่งตีตีหนึ่งใส่สองเนี่ย ทำให้เลือดเพิ่มได้ค่อนข้างดีนะครับก็เป็นสาย sup ที่ดีมากเนาะเหมาะการ heal แล้วก็ leader เพิ่ม cri นะครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ต่อมาธาตุลมนะครับธาตุลมเนี่ยใช้ค่อนข้างยากนะเพราะว่าท่าหนึ่งเหมือนกันนะครับท่าสองเนาะฟื้น เอช พี นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ มอบภูมิคุ้มกันนะครับหนึ่ง turn ท่าสามนะเป็นการปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังหนึ่งอันนะครับจากศัตรูทุกตัวเนาะแล้วก็ดูดซับเกจ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนี้จะดูดซับเกจโจมตีเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ หากปลดเอฟเฟกต์อัมพาตนะครับจากตัวเป้าหมายสำเร็จอืมอัพเต็มเหลือแค่สี่ turn นะแต่ผมมองว่า skill มันใช้ยากไปนะสำหรับธาตุลมนะ leader skill ค่อนข้างดูดีนะครับเพิ่มความเร็วนะ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ต่อมาธาตุน้ำนะครับตัวเนี้ยมีคนใช้แล้วก็ค่อนข้างน่าเล่นก็คือ จะใช้เอาไปถ้าเกิดคุณไม่มี monster แล้วแบบเวลาหยิบเนี่ยนะครับเราไม่รู้จะหยิบอะไรไปแก้พวกทีม ซี ซี หรือ จะเอาไปแก้กระเป๋าแต่กระเป๋าเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาหยิบดับตัวโหดมาเนี่ยมันก็อาจจะแก้ไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่ามันก็ถือว่าดีแหละอืมมันเป็นแค่สี่ดาวไง นะ ท่าที่สองเลยแล้วกันเนาะเพราะท่าหนึ่งจะเหมือนกันทุกท่านะครับทุกตัว ท่าสองเนี่ยฟื้น เอช พี ให้กับพวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn แล้วก็มาภูมิคุ้มกันนะครับหนึ่ง turn เนาะ อันนี้ก็จะเหมือนท่าแสงนะ skill ที่สองนะครับนี่เหมือนกันเลยนะครับอ่าอัพเต็มก็เหลือเท่าไหร่ สาม turn เนาะแล้วก็ skill ติดตัวนะครับหากตนได้รับ turn นะครับขณะที่ติดอัมพาตเนาะจะฟื้น เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนี้นะพรรคพวกที่รับเอ่อนะครับ พรรคพวกจะได้รับความเสียหายในการโจมตีของศัตรูลดลงก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เพื่อนเราแทนที่จะโดน damage แรงๆนะก็ช่วยลดได้เนาะขณะที่ติดเอฟเฟกต์อัมพาตนะครับเอฟเฟกต์นี้จะไม่ทับซ้อนกันก็เรียกว่า อธิบายง่ายๆก็คือสมมุติว่าคุณเจอทีมกระเป๋าหรือเจอทีมอะไรที่มันทำ ซี ซี แล้วคุณติดอัมพาตนะครับ damage ที่ เพื่อนเราโดนอาจจะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีแล้วก็ฮิวค่อนข้างแรงนะครับเด้งขึ้นมานะครับตัวนี้ปั้นติด ไอ ดี ไว้ได้เนาะเดี๋ยวไปดูข้อมูลการใช้งานกันนะทุกคนนะ ก็จะเป็นอ่า arena เนาะนะครับหรือว่าเป็นทีมที่เอาไว้แก้ได้นะนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะ อย่างเช่นบางคนอาจจะไปมีเงือกน้ำเออปั้นเงือกน้ำไว้แต่เงือกน้ำก็ดูแลเล่นง่ายกว่านะ <laughs> นะครับหรืออาจจะมีอีฟิตเอออาจจะปั้นตัวนี้ติดไว้ได้เนาะต่อไปธาตุไฟนะครับธาตุไฟเนี่ย skill หนึ่งเหมือนกัน skill สองโจมตีสองครั้งนะครับแต่ละครั้งมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดพลังป้องกันสอง turn ก็จะเหมือนธาตุมืดเลยนะ skill นี้นะเป็นการเกราะแตกเนาะ แล้วก็ท่าที่สามนะครับจะเป็นมอบภูมิคุ้มกันนะเป็นเวลาสอง turn ก็คือ buff วิวสอง turn แล้วก็เพิ่ม cri นะครับให้กับพวกสอง turn เนาะ monster ธาตุไฟจะได้รับนะครับเอฟเฟกต์เหล่านี้สาม turn นะครับอันนี้ ใครที่จะเอาไปนะครับลงแดนวิญญาณเนี่ยตัวนี้ผมว่าดีนะเพราะว่า ถ้าในทีมเป็นธาตุไฟหมดเลยคุณก็จะได้ buff คุ้มกันสาม turn แล้วก็ buff cri นะครับอืมเพราะแดนวิญญาณเนี่ยมันต้องมีตัวที่ติด cri ถูกไหมมันถึงจะตีเข้านะครับอ่า มีใครไปลงแดนวิญญาณไหมไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมต้องปั้นธาตุไฟมารีวิวแล้วแหละ <laughs> อ่ะโดยสรุปนะครับเนาะธาตุไฟเนี่ยจะเหมาะกับการลงดันที่ support เพื่อนที่เป็นธาตุไฟอย่างเช่นแดนวิญญาณอ่ะดีธาตุน้ำนะครับเอาไว้แก้เอฟเฟกต์อัมพาตแล้วก็ฮิวได้ค่อนข้างดีค่อนข้างเด้งค่อนข้างดีนะครับธาตุลมผมมองว่าใช้ยากเนาะธาตุแสงก็เป็นตัว sup ที่ค่อนข้างดีน่าเล่นนะครับแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะผมว่าสามตัวเนี้ยน่าเล่นนะครับแล้วแต่การใช้งานแล้วก็ อาจจะต้องปรับ skill เนาะเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยไม่ค่อยมีคนใช้นะมันมีตัวอื่นที่ดูดีกว่านะครับซึ่งถ้าใครที่ไม่อยากปั้นจริงๆไม่อยากใช้จริงๆก็ไม่ต้องปั้นก็ได้ก็เก็บอะไรไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอทางเกมเนี่ยปรับสมดุล skill มีการเอ่อเรียกว่า buff skill ให้มันน่าเล่นกว่านี้ค่อยเล่นนะครับแต่เดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยใครอยากดูธาตุไฟเนาะลงแดนวิญญาณเนี่ยก็ ฝากคอมเมนต์แล้วกันเดี๋ยวผมลองปั้นแล้วก็เดี๋ยวไปลงให้ดูนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม